สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูค่ะ ป้าอรก็มานาอีกแล้วนะคะ มานาอีกแล้ว บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ครึ้มๆนะคะ ป้าอรก็มานี่นะคะ มานานะคะ รถคู่ใจนะคะ นี่นะคะ มาดูค่ะ ป้าอรจะไปปลูกอะไรนะคะ ก็มีคุณ FC ท่านหนึ่งนะคะ ได้ส่งกอไผ่นะคะ มาให้ป้าอรนะคะ วันนี้ป้าอรก็ จะได้ปลูกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ ปู่ผ่องก็ได้ใส่3ล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เผอิญว่าป้าอรหาจอบไม่เจอนะคะ วันนี้ป้าอรมาก็หาเจอแล้วนะคะ ดูข้าวนะคะ เขียวขจีพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ก็ออกรวงแล้วนะคะ ออกรวงแล้วมุมนี้นะคะ ออกรวง จะพอเม่าแล้ว มีตรงนี้ที่เดียวนะคะ ออกรวง ที่อื่นก็ ประมาณนี้นะคะ ข้างล่างก็เหมือนกันโน่นนะคะ ที่ดำ ตอนดำไม่มีน้ำนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ น้ำพอมีนะคะ ป้าอรก็ยังไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะ ต้องรอให้น้ำแห้งก่อนนะคะ ข้าวก็กำลังตั้งท้องนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้เลยนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ กำลังตั้งท้อง ดูหญ้าคันแทนาป้าอร ตัดไปก็ยังไม่เสร็จนะคะ ข้างล่างยังตัดก็ยังไม่เสร็จนะคะ ข้างบนขึ้นมาอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้อง มีแต่งานค่ะ งานเยอะแยะไปหมดเลย นี่นะคะหญ้าป้าออนปลูกไว้ ขึ้นมาแล้ว หญ้าหวานนะคะ ป้าออนก็จะทยอยเอามาปลูกไว้นะคะ อยู่ในที่นาป้าออนนะคะ ตามคันแทนาป้าออนก็จะทำให้เป็นแปลนและป้าออนก็จะเอาหญ้านี่แหละค่ะมาเสียบไว้นะคะ ก็ขึ้นมาเขียวเลย มาดูค่ะป้าออนจะพาคุณ FC ไปดูนะคะ ต้นไผ่นะคะ นี่นะคะ ต้นไผ่นะคะ ที่คุณ FC นะคะ ฝากมาให้ป้านะคะ ฝากมาให้ป้าอ้อนนะคะ ท่านบอกว่าไผ่นี้นะคะ อร่อยนะคะ ไผ่ลวกนะคะ ท่านบอกป้าอ้อนนะคะ ป้าออนก็จะเอามาปลูกนะคะ ขยายพันธุ์ออกไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามีกี่ต้นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นไผ่นะคะ ที่ป้าออนได้รับนะคะ จากคุณ FC นะคะ ได้ส่งมาให้นะคะ ป้าออนก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ FC นะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะขยายพันธุ์นะคะ ตอนนี้นะคะป้าออนก็ได้ขุดหลุมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปลงหลุมแล้วนะคะ มาดูค่ะ เดี๋ยวป้าออนจะเอาไปลงหลุมนะคะ ก่อนที่จะไปนะคะป้าออนก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ FC นะคะ ที่ได้ส่งต้นไผ่นะคะ ไผ่ลวกนะคะ มาให้ป้าออนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะป้าออนก็ขอให้คุณ FC นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นนะคะป้าออนก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ไว้ให้ลูกให้หลานเราได้อยู่ได้กินเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ตามป้าออนไปเลยนะคะป้าออนจะเอาไปลงหลุมปลูกเรียบร้อยนะคะ ตาม นี่นะคะ หลุมป้าออนเตรียมไว้นะคะ ก็ลงเลย ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเรานะคะ ก็ประมาณปี2 ปีนะคะได้กินนะคะเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะคะป้าออนก็จะดูแลรักษาให้ดีนะคะ ให้ดีนะคะ เขาให้เรามาด้วยใจนะคะป้าออนก็จะ ทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็จะหมั่นมาดูแลแล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ ก็จะได้ออกหน่อออกแหนงให้เราได้อยู่ได้กินเนาะ ก็โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยไปหนึ่งต้นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ติดตามรับชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ